Depa ได้มีส่วนสนับสนุนช่วยโครงการ EEC ยังไงบ้างคะ
ครับความจริงโครงการ EEC เนี่ยเป็นโครงการเมกะโปรแกรมหรือ flagship ของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่ใช่ Depa คนเดียวเดี๋ยวอาจจะมีหลายๆหน่วยงานเข้าไปตั้งแต่การพัฒนา infrastructure
ค่ะ
ทั้งที่เป็น physical จนกระทั่งถึง ดิจิทัลด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนของ Depa เองเนี่ยพี่นฤมลก็ทราบว่าหรือหลายๆท่านผู้ฟังอาจจะทราบว่าเรามีการประดำเนินการที่เรียกว่า Thailand Digital Valley
ค่ะ
อยู่ที่ตรงศรีราชานะครับใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชานะครับ
ค่ะ
ห่างกันเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่นั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น Advanced Tech Development
ค่ะ
ทางด้านดิจิทัลในอนาคตครับพี่นฤมลครับ
ค่ะตัวของ Advanced Tech เนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างคะดร.คะ
ครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเมืองไทยเราเนี่ยถ้าระบบการส่งเสริมอุตสาหกรรมอดีตก็จะเป็นพวกกลุ่มอุตสาหกรรมดั้งเดิมเกษตรบริการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรามีมูลค่าค่อนข้างสูงและเราต้องพยายามแข่งขันให้ได้ในเวทีโลกคืออุตสาหกรรมดิจิทัลนะครับ
อืม
ตึกนี้เนี่ยเป็นตึกที่รองรับอุตสาหกรรมดิจิทัลทั้งห้า sector หลักๆเลย
ค่ะ
หนึ่งก็คือพวก digital startup ครับพี่นฤมล
ค่ะ
สองเนี่ยเป็นพวก digital content digital content ก็รวมทั้งเกมรวมทั้งเรื่องของ Big Data นะครับรวมทั้ง
ค่ะ
Animation ด้วยนะครับ ยังรวมกลุ่ม sector ที่เรียกว่าเป็น Telecommunication การสื่อสารที่กำลังโอ้ talk กันทุกวันนี้ก็เรื่องของ ไฟว์ จี Application ไฟว์ จี Innovation นะครับ
ค่ะ
มีกลุ่มอุตสาหกรรมพวก Smart Device and Robotic
ค่ะ
Design อยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมหลักๆที่อยู่ใน Thailand Digital Valley ครับ
อืม
ซึ่งองค์ประกอบของตึกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตึกมันแค่ตึกแต่การสร้าง Ecosystem บนตึกเนี่ยจะทำอย่างไรดีให้เมืองไทยมีการพัฒนา
ค่ะ
tech ของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Big Data เรื่องของ Blockchain เรื่องของ Cloud Innovation เรื่องของ Smart Device นะครับก็คือตัว Design Chipboard หรือแม้แต่ตัว Microboard ในอนาคตนะครับเรื่องของการพัฒนาตัวเกมที่เป็นอุตสาหกรรมเกิดใหม่ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำงานเหล่านี้เนี่ยมันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่าง Global Tech Company Global Tech ก็คือบริษัทข้ามชาตินั่นแหละกับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพของคนไทยที่อยู่ใน
ค่ะ
การเกิดในประเทศไทยนั่นเองพี่นฤมลครับ
ค่ะตอนนี้โครงการน่าจะกำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับถ้าเป็นตัวเราทำสองส่วนนะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นตัวอาคารเองก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วอาคารก็น่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดเลยเป็น valley ของประเทศไทยซึ่งจะเรียกว่าเป็น digital hub ของระดับอาเซียนเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
น่าจะประมาณอีกสองปีเสร็จนะครับ
อืม
แต่ในการทำงานควบคู่กันเนี่ยเราไม่ได้รอให้ตึกเสร็จเพราะการสร้างระบบ
ค่ะ
Ecosystem แบบนี้เนี่ยก็จะมีการเชิญชวนพวก Global Tech มาอยู่ในตึกนี้นะครับอันนี้กลุ่มแรก Global Tech คือใครคนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีอย่าง Cloud Computing เรื่องของ Quantum เรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
ไฟว์ จี อย่างวันนี้ก็มีหลายๆเจ้าทั้งฝั่งอเมริกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ฝั่งญี่ปุ่นเองไต้หวันนะครับหรือแม้แต่ฝั่งยุโรปเนี่ยก็สนใจเข้ามาจับจองพื้นที่กัน อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ไปสร้างสร้างผู้ประกอบการที่เป็นของคนไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อมาทำงานกับเขาน้องๆเหล่านี้ก็จะอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมสตาร์ทอัพกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่เรียกว่า Digital Content Game Animation แล้วก็ Big Data ครับพี่นรมนครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยสตาร์ทอัพไทยผู้ให้บริการในแต่ละด้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราวาง tech ของสตาร์ทอัพไทยที่ให้บริการไว้มีทั้งเกษตรกรเรียกว่า Agritech นะครับมีการให้บริการทางด้านสาธารณสุขหรือการแพทย์เราเรียกว่า
ค่ะ
Health Tech นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีการบริการทางด้านท่องเที่ยวก็เรียกว่า Travel Tech นะครับแล้วอย่างบางรายที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยก็เรียกว่า EduTech
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็นศูนย์รวมของดิจิทัลที่จริงๆครอบคลุมทุกอาชีพ ในในประเทศไทยรวมถึง global ด้วยเพราะว่ามันมีบริษัทของต่างประเทศเข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็เลือกใช้พื้นที่ของภาคตะวันออกเป็นเป็นสถานที่ปฏิบัติการกันแล้วกันเนาะ ดร.
อ่าใช่
ณัฐพล